ทีนี้ไปแลกการ MOU ในการจัดแข่งขันฟุตบอลซุปเปอร์พาวเวอร์คัพครั้งที่1ระหว่างประเทศกันบ้างซึ่ง3โรงเรียนในสังกัดสพม.สงขลาสตูลนะคะก็ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจัดการแข่งขันฟุตบอล Sport Power Cup ครั้งที่1กับโรงเรียนกีฬาจากรัฐเคดาประเทศมาเลเซียค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลานายการุณชูช่วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลเป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ด้านการกีฬาจัดการแข่งขันฟุตบอล Sport Power Cup ครั้งที่1รุ่นเยาวชนอายุ 18 ปีเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและก็มาเลเซียภายใต้คอนเซปต์พลังกีฬาสร้างมิตรภาพสร้างสันติภาพและสันติสุขบรรยากาศก่อนเริ่ม MOU ค่ะก็มีตัวแทนนักกีฬาโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของโรงเรียนนาทวีวิทยาคมมาสร้างสีสันนะคะโดยการแสดงทักษะกีฬาประกอบดนตรี5ชนิดประกอบด้วยกรีฑาฟุตบอลวอลเลย์บอลเซปักตะกร้อแล้วก็แม่ไม้มวยไทยก็สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะมีโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน4โรงเรียนค่ะได้แก่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาโรงเรียนหัดใหญ่วิทยาลัย2โรงเรียนนาทวีวิทยาคมแล้วก็โรงเรียนกีฬาจากรัฐเคดาประเทศมาเลเซียซึ่งจะเริ่มการแข่งขันในเดือนพฤษภาคม 2566 โอกาสเดียวกันนี้ค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่4ก็ได้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญด้านการกีฬาจึงสนับสนุนถ้วยรางวัลเกียรติยศมอบแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันด้วยค่ะ
นายวัฒนาถนอมศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานะคะก็ได้กล่าวว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ค่ะเป็นหนึ่งในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้เพื่อสนับสนุนเยาวชนที่มีทักษะด้านกีฬามีโอกาสแสดงความสามารถจนนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะซึ่งการได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนกีฬาของประเทศมาเลเซียก็ถือเป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านและก็พัฒนาทักษะสู่ความเป็นมืออาชีพปลูกฝังให้เยาวชนไทยรู้จักนำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยยอมรับสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ
กีฬานะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งนักเรียนนะครับทั้งโค้ชทั้งคุณครูเนี่ย มีความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับนั่นคือเรื่องของความสามัคคีเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะซึ่งมันมามากกว่าคำว่าชัยชนะนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ทั้งโรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียนทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งมาเลเซียนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้มีความรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กันนะครับเรามีความสัมพันธ์กันนะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬารัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะคะก็เปิดเผยค่ะว่าต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง3แห่งนะคะที่รวมให้โอกาสและก็ให้ความร่วมมือกับมาเลเซียในการจัดการแข่งขันในหนนี้ซึ่งก็เป็นพื้นที่สำหรับนักเรียนทั้งสองประเทศให้ได้โชว์ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ
Assalamualaikum dan selamat petang. Kami daripada Jabatan Pendidikan Negeri Kedah rasa sungguh terharu apabila Sekolah Natawi Bitayakum menjemput kami untuk menyertai pertandingan bola sepak bawah 18 tahun ini. Ini satu peluang yang terbaik untuk kami menonjolkan bakat-bakat pemain kami yang begitu diberlatih di negeri, dan sekarang Sekolah Sukan Tengku Hanum telah berjaya mencapai kejayaan cemerlang dalam bidang bola sepak. Pasukan bawah 13 kita ataupun Tengku Hanum ini akan pergi ke Real Madrid pada pertengahan bulan 6 nanti. Jadi terima kasih kepada pengetua ataupun pengarah direktur Sekolah Natawi Bitayakum kerana menjemput kami untuk menyertai pertandingan ini.
เขามีความรู้สึกดีใจมากและก็ภูมิใจมากที่จะได้สร้าง พลังหรือว่าจะได้โชว์ให้เห็นถึงว่าศักยภาพของฟุตบอลในมาเลเซีย ในเดือน 6 นะครับฟุตบอลมาเลเซียในโรงเรียนของเขาอายุไม่เกิน 13 ปี จะเข้าไปฝึกซ้อมกับเรอัลมาดริดที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเขาก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่ได้ให้โอกาส และก็ได้ให้ความร่วมมือกับมาเลเซียในการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้เป็นอย่างดีครับ